องค์การบริหารส่วนตำบลประสงค์ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่หมู่ ห้า ตำบลประสงค์ อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับตำบลสมอทอง ตำบลคลองพา ทิศใต้ติดต่อกับตำบลป่าเว อำเภอไชยา ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลวัง ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลปากหมาก อำเภอไชยา อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง ลักษณะภูมิศาสตร์เป็นที่ราบลุ่มและที่ราบเชิงเขา จำนวนหมู่บ้าน ยี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน จำนวนครัวเรือน เก้าพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ครัวเรือน จำนวนประชากรทั้งสิ้น สองหมื่นหนึ่งพันสิบแปด คน ทรัพยากรและอาชีพ ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำสวนยางพารา ปลูกต้นปาล์ม และพืชเกษตร ปรากฏการณ์ในสังคมและเงื่อนไขร่วมสมัย อำเภอท่าชนะเป็นสังคมเปิดกว้าง มีความสลับซับซ้อนเช่นสังคมทั่วไป ด้านการบริหารจัดการกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลประสงค์ให้มีประสิทธิภาพ กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลประสงค์ ถือเป็นกองบุญที่ชาวบ้านในชุมชนท้องถิ่นต่างๆ ร่วมกันจัดตั้งขึ้นมา เพื่อนำเงินกองทุนมาช่วยเหลือสมาชิกในยามที่จำเป็น ดูแลกันตั้งแต่แรกเกิดจนถึงเชิงตะกอน มีข้อระเบียบที่ชัดเจน สิบห้า เรื่อง เช่น เมื่อยามเจ็บป่วย คลอดบุตร เสียชีวิต ทุนการศึกษา ส่งเสริมอาชีพ รวมทั้งยังช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ครอบครัวเปราะบาง เป็นต้น เริ่มจัดตั้งอย่างเป็นทางการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีสำนักงานตั้งอยู่หมู่ หก ตำบลประสงค์ อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี สมาชิกแรกเริ่มจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง คน ครอบคลุม ยี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน สมาชิกกองทุนจะต้องสมทบเงินเข้ากองทุนวันละ หนึ่ง บาท ปีละ สามร้อยหกสิบห้า บาท ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คน นอกเหนือจากแผนงานสวัสดิการแล้ว ด้านการส่งเสริมอาชีพ ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะดูแลสมาชิกในชุมชน กรณีประสบปัญหารายได้ไม่เพียงพอจับรายจ่าย จากการเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้เศรษฐกิจตกต่ำ ทางกองทุนได้จัดสรรงบประมาณด้วยการจัดหาวิทยากร เพื่อสร้างเสริมอาชีพ ก่อเกิดรายได้ เช่น กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูป สมุนไพร บ้านเกาะมุก ผลิตน้ำพริกสูตรต่างๆ เช่น น้ำพริกนรก เครื่องแกงส้ม แกงเผ็ด มีรายได้ต่อคน หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทต่อเดือน การปลูกผักพื้นบ้านปลอดสารพิษ จำหน่ายในชุมชน มีรายได้ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ต่อเดือน ร่วมกลุ่มเพ้นผ้าปาเต๊ะ ร่วมกลุ่มทำผ้ามัดย้อม และแปรรูปเป็นกระเป๋า อีกทั้งส่งเสริมให้สมาชิกเลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงปลา ปลูกผักไว้กิน เหลือแบ่งปัน การเชื่อมโยงภาคีเครือข่ายที่ให้การสนับสนุนงบประมาณ สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพภาคใต้ ให้ความรู้ด้านอาชีพ บริษัทประชารัฐ ให้ความรู้ด้านการตลาด พัฒนาการอำเภอให้ความรู้การทำบัญชีครัวเรือนเป็นต้น สวัสดิการชุมชนตำบลประสงค์ได้ตระหนักถึงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มสมาชิก จึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมอาชีพตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ มีคุณค่า สร้างความรัก ความสามัคคี ลดภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัว สามารถพึ่งพาตนเองได้ มีการดำเนินชีวิตบนพื้นฐาน แนวคิด ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การจำหน่ายผลิตภัณฑ์การขายในชุมชน ตลาดนัดชุมชน จัดบูธขายสินค้าตามงาน และช่องทางสื่อออนไลน์